Hi สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับเจฟอีกแล้วนะคะ ไม่ใช่อีกแล้วสิต้องบอกว่ากลับมาพบกับเจฟ อีกครั้งหนึ่งในรอบ1 ปี วันนี้นะคะเจฟก็เลยมีกิจกรรมฟินฟินแซ่บๆเปรี้ยวๆมาฝากทุกคนว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องมีอุปกรณ์ นั่นก็คือตะกร้า เอ๊ะวันนี้เจฟจะเอาตะกร้ามาทำอะไรกันนะ ถ้าอยากรู้แล้วก็ตามเจฟมาดีกว่าเนาะไป และแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสวนหย่อมเล็กๆของหน้าบ้านเรา ที่อุดมไปด้วยผักนานาชนิดไม่ว่าจะเป็นตำลึงกะเพรามะเขือ โดยเฉพาะต้นนี้นี่วันนี้เราจะพามาช่อแดง เก็บพริกในชื่อตอนเจฟ เด็ด พริก ชื่อเด้ง <laughs> อ่ะย้อนไปจุ่ม เฮ้ย อะไรอ่ะ กลายเป็น Whattheprick ไปแล้ว และแล้วตอนนี้นะคะเจฟก็จะมารีวิวว่า What the Prick เนี่ย ที่เราอุตส่าห์ปูเรื่องมาตั้งนานแบบไร้สาระนะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ที่จริงอ่ะ อันเนี้ยซองนี้ก็คือเจฟแอบกินไปละ ตอนที่เจฟเนี่ย เปิดซองมาปุ๊บ แล้วก็ ลองชิมทีละเม็ดเนี่ย ชิงเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ รสชาติ ไม่เหมือนพริกทอดนะจ๊ะพูดเลยมันไม่ใช่พริกทอด มันคือพริกอบย้ำค่ะอบนะคะ ไม่อ้วน แล้วก็ถ้าดูข้างในเนี่ย ใสสะอาด จะบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่เม็ดพริกนะจ๊ะ มันคืองา <laughs> คือตอนแรกเราก็สงสัยเว้ย เพราะว่า เฮ้ย มันเป็นพริกหรือมันเป็นงา แต่พอไปอ่านใน IG เขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นคลุกงา มันมีอยู่อย่างหนึ่งเว้ย คือมันกินแล้วอะ มันอร่อย แล้วมันกรอบ มันไม่ใช่พริกแห้งเว้ย มันไม่ใช่พริกแห้ง รสชาติไม่ใช่พริกแห้ง 100% สมมุติว่าเราไปซื้อพวกพริกทอดอะเรายังมี feeling แบบพริกทอดที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนั้นอะแต่วันเนี้ยมันไม่ใช่ มันเหมือน snack อย่างหนึ่ง เหมือนขนมจริงๆอะ สั้นๆ แล้วก็พอกัดไปปุ๊บเนี่ย กลิ่นงาขาวที่เขาเอาใส่อะมันโชยขึ้นมาเลยนะ มันเตะจมูกแบบ <coughs> แบบนี้เลย มันแบบ ฟินฟินฟินอร่อยจริง อร่อยจริงอันนี้ยา What the Prick นะคะ อันนี้ที่กินให้ดูจะเป็นรสคลาสสิกนะคะ จริงอะ What the Prick อะเขาทำหลายอย่างมาเลยนะ ถ้าเป็นแค่พริกเนี่ยก็มีประมาณเยอะรสแล้วอะลองไปดูในเพจเขาละกันน่าจะละเอียดกว่าเรา ขอกินนิดนึงนะอยากกินอะ จริงๆอะเราว่าเอาไปเล่นเกมได้เนี่ยเหมือนกัน คือบางอันที่เรากินอะมันเผ็ดเว้ย บางอันอะเหมือนขนมพวกอบกรอบทั่วไปอะมันไม่มีรสชาติเผ็ดเลย มีแต่กลิ่นหอมของงาอย่างเดียว เอาเป็นว่ามันอร่อย สมคำที่เราโปรยไว้ แต่ขาดเปรี้ยวใช่ไหมเออลืม นอกจาก What the Prick จะทำพริกอบแล้วนั้น What the Prick นั้น รู้ไหมว่าอันนี้คืออะไรคะช่วย What the สับปะรด คือสับปะรดอบกรอบ ซึ่งอันเนี้ยเจพูดเลยว่า แนะนำให้กินตอนเดินทาง เฮ้ยแกมันคำแรกอะถ้าทุกคนกินอะทุกคนจะรู้สึกเหมือนกันหมดแน่ๆเว้ยว่ามันเปรี้ยว <laughs> มันเปรี้ยวจริง ๆ แต่มันไม่ได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวจี๊ดบึ้มอะมันเปรี้ยว แต่พอเราอมๆไว้อะมันจะมีความหวานแทรกออกมา ซึ่งมันจะแบบเพลินเวลาแบบเดินทางอะแนะนำ What the สับปะรด ตอบโจทย์ที่สุดละ ราคาทั้ง What the Prick แล้วก็ What the สับปะรดอะ What the Prick จะอยู่ที่ถุงละ 150 บาท ส่วน What the สับปะรดอะจะอยู่ที่ราคาถุงละ 85 บาท ตอนนี้รู้สึกว่ามีเผือกกับมันม่วงด้วย อันนี้ไม่แน่ใจราคา ถ้าจะอุดหนุน เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะ What the Prick founded by คุณนรภัทร insert รู้ไม่ได้ insert นี้เลยละกันค่ะฟืบ ส่วนของเราเรารู้จักไบร์ทอยู่แล้วก็จะเข้าถึง What the Prick ด้วยการเข้าไปที่ Instagram ไบร์ทนอ เลื่อนลงมาด้านล่างนะ กด bio เขานะ กด bio กดที่ bio แล้วมันจะมีด้านล่างว่า whattheprick.th แล้วก็ด้านล่างจะเป็น Murphy the Bigo ส่วน ผู้ติดตามข้างล่างเนี่ย แถมไว้แล้วกันเนาะ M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  7 ตัวเนาะก็ ไม่พูดมากแหละ พอละ